พี่น้องคลิปนี้สิพามาเบิ่งผลงาน อ่าฟักทองที่เฮาผสมเกสรซอย อ่าตอนนี้หน่วยมัน ใหญ่แล้วพี่น้อง มีหลายหน่วยหน่วยใดที่ผสมเกสรซอย เปอร์เซ็นต์การติด สิสูงพี่น้อง ผสมเกสรซอยเปอร์เซ็นต์การติดมันสิสูง ติดเกือบทุกลูกครับพี่น้องคัน ตัวใดที่เฮาผสมเกสรซอย ลูกที่ผสมเกสรซอยก็สิติด เกือบทุกลูก อันนี้รุ่นแรกๆพี่น้อง อ่าข้างในก็แม่นพี่น้องพุ่น ที่แนมไปเห็นก็แม่น ตื่นเช้ามาเฮาต้องมาผสมเกสรซอย ที่เห็นไกลๆก็แม่นพี่น้อง เปอร์เซ็นต์การติดสูงแฮงพี่น้อง คันบ่ผสมเกสรมันสิร่วงที่หมดพี่น้องนี่ นี่ก็แม่น นี่ดอกตัวเถิกเพิ่นมีหลาย ดอกตัวผู้มันสิหลายกว่าดอกตัวแม่ ตัวนี้ก็ผสมไปเมื่อวานพี่น้องนี่ อ่าตัวนี้ก็ผสมไปแล้ว อยู่ฝั่งพูน แนมไปไกลๆกับแม่นพี่น้องพูน ติดเกือบทุกหน่วยพี่น้องคันเฮาผสมเกสร ซอย คันเครือเข้าป่าเข้าดงพี่น้องมักอึ ดอกตัวเถิกหลายแต่มันบ่มีแมลงผสมซอยพี่น้อง เราต้องผสมซอยมัน ตัวนี้ก็ใหญ่เติบแล้วพี่น้องนี่ หน่วยใหญ่เติบแล้ว อันนี้ดอกตัวแม่ ดอกตัวแม่มันสิมีหน่วยติดออกมานำ เอาก็จัดการ เด็ด เด็ดเอาดอกตัวถึก ดอกตัวถึกมาจ้ำเกสรดอกตัวแม่พี่น้อง